Front view นะคะ Front view side view and top view นะคะ front view ก็คือภาพด้านหน้านะคะ side view ก็คือภาพด้านข้าง แล้วก็ top view เนี่ยก็คือภาพด้านบนนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนลองดูคำพูดนะคะ เมื่อต้องการเขียนภาพของรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ที่ได้จากการมองวัตถุทางด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านบนเนี่ย ถ้าเป็นวัตถุที่สามารถนำมาตั้งหรือหยิบยกมองดูได้นะคะ จะมีวิธีการมองในแต่ละด้านตามแนวสายตาที่ตั้งฉากกับด้านที่มองนะคะ อันนี้สำคัญคือเราต้องตั้งฉากกับด้านที่มองนั้นด้วยนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เลื่อนด้านหน้าของวัตถุเข้าหาตัวผู้มองนะคะ เขียนรูปเรขาคณิตสองมิติแสดงภาพด้านหน้าได้ดังนี้นะคะ นักเรียนเห็น เห็นรูปอันนี้เนาะ ก็เวลาที่เรามองนะคะ เราก็ต้องขยับตัวเนี่ยไปทางด้านซ้ายนิดหนึ่งเนาะ เพื่อที่จะให้มองแล้วแล้วเนี่ยระดับสายตาเนี่ยตั้งฉากกับ พื้นผิวอะค่ะที่อยู่ทางด้านหน้านะคะ นะ เวลาเราวาดมาแล้วเนี่ยเราก็เนี่ยค่ะเหมือนเป็นตัว L นะคะ ในระยะที่มันตั้งฉากแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ จากวัตถุนะคะเนี่ยที่หันหน้าเข้าหาตัวนะคะ ให้หมุนวัตถุทางด้าน ขวานะคะ หันเข้าหาตัวแล้วก็เขียนเป็นภาพด้านข้างดังรูปนะคะ นักเรียนก็จะเห็นพื้นผิวด้านบนนะคะอ่าแล้วก็พื้นผิวด้านล่างเนี่ยเป็นแถบๆเส้นๆแบบนี้นะคะ ซึ่งทั้งสองอันนี้ค่ะ ทั้งสองพื้นที่นี้ค่ะ มันจะต่อเนื่องกันนะคะ เราจะเห็นรวมกันเป็นแบบ ดังด้านขวานี้นะคะอ่าแล้วก็ข้อที่สามนะคะ จากวัตถุที่หันหน้าเข้าหาตัวนะคะ ให้พลิกวัตถุด้านบนหัว นะคะ หันเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็จะแสดงเป็นภาพด้านบนได้แบบนี้นะคะ เป็นสองเส้นที่ตั้งกันอยู่แบบนี้นะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ อ่า ในการเขียนภาพสื่อต่างๆนะคะ ก็จะแสดงลักษณะของรูปเรขาคณิตที่ไม่ซับซ้อนกันนะคะนิยมเขียนภาพออกเป็นแบบนี้นะคะ สมมติว่าเนี่ยค่ะ อันนี้คือรูปเดิมใช่ไหมคะ ภาพด้านหน้านักเรียนดูนะ ภาพด้านหน้านี้ค่ะ เป็นรูปตัว L แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ เขียนไว้นะคะ ต่อไปภาพด้านข้างนะคะ นี่เป็นแถบใหญ่กับแถบเล็กนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแถบใหญ่กับแถบเล็ก ภาพด้านข้างอยู่ตรงนี้ นะคะ เราก็จะมีภาพด้านบนนะคะ ภาพด้านบนคือสองเส้นนี้ค่ะ อ่า ก็จะมาเขียนแบบนี้นะคะ ก็ จะเป็นลักษณะของเอ่อภาพทั้งสามทิศทางนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือ ให้นักเรียนนะคะนำตัวอักษรที่ปรากฏบนรูปเรขาคณิตสามมิติไปใส่ในพื้นที่ที่สอดคล้องนะคะ กับการมองภาพด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้นะคะ อ่ะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพด้านหน้าเนี่ย ถ้าเรามองเนี่ย คือมองเข้าไปทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะคะ สิ่งที่นักเรียนมองเข้าไปทางด้านซ้ายมือนะคะ อ่ะ เราก็จะเห็นเป็นตัวอักษรนะคะ คือ อ่ะ D dog นะคะ อ่า D dog กับ B boy นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ถ้ามองไปทางด้านขวามือนะคะ ขวามือ อ่า ก็จะเห็น นี่ค่ะ จะเห็นเป็นตัว E อ่า แล้วก็เมื่อมองจากทางด้านบนลงมานะคะ F A C ถูกไหม เรียงกันเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ F A แล้วก็ C นะคะ ต่อไปข้อ สองจุดสอง นะคะ สองจุดสอง นะ เราก็จะ อ่ะ เมื่อมองภาพด้านหน้านะคะ
แม่ลืมไปหมดเลย
เราก็จะเห็น
มันต้องทำอะไรสักอย่าง แม่รักยังไงเนี่ย อ๋อเราจะไป
มองภาพด้านหน้านะคะ เห็นเป็น B กับ F นะคะ B กับ F อ่ะ นักเรียนก็เอาตัวอักษรมาใส่นะคะ B B กับ F อ่ะ ต่อไปนะคะ ภาพด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็น C กับ E นะคะ C กับ E ต่อไปภาพด้านบนนะคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นก็คือ A แถบใหญ่กับ D dog แถบเล็กนี่นะคะ A กับ D dog นะคะ ต่อไปนะคะ ภาพด้านหน้านะคะ ของข้อ สองจุดสาม นะ ภาพด้านหน้านะคะ ก็จะเห็นเป็น B กับ D นะคะ ต่อไปภาพด้านข้างนะคะ ภาพด้านข้างก็จะเห็นเป็น C กับ E นะคะ ต่อไปนะคะ ภาพด้านบนนะคะ ก็จะเห็นเป็นตัว A แบบนี้ ต่อไปข้อ สองจุดสี่ นะคะ ภาพด้านหน้านะคะ ภาพด้านหน้าเห็นเป็นนี่ค่ะ ตัว B และตัว D dog ตรงนี้นะคะ ต่อไปภาพด้านข้างนะคะ ขวามือนะคะ มองเข้าไปเห็นตัวเห็นตัว C นะคะ กับพื้นผิว F C กับ F นะคะ ต่อไปภาพด้านบน ภาพด้านบนนะคะ เราก็จะเห็นเป็นตัว A อ่า กับตัว E นะคะ A กับ E นะ เรียบร้อยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนภาพนะคะ ที่ได้จากการมองทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนนะคะ ของรูปเรขาคณิตสามมิติที่กำหนดให้นะคะ โดยใช้กระดาษตารางจุดนะ อ่ะ วิธีการนะคะ ก็คือ อ่ะ ให้นักเรียนมาดูนะคะ อ่า รูปสามมิติอันนี้นะ อันแรกเลย front view ก็คือภาพด้านหน้านะคะ ภาพด้านหน้านะ นักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรนะคะ ภาพด้านหน้า อ่ะ อืม อืม เห็นเป็นอันนี้ใช่ไหม อ่ะ เราก็มาเขียนตรงภาพด้านหน้าเรานะคะ นักเรียนจะพบว่าเนี่ยมันไปอย่างทีละหนึ่ง อืม ทีละหนึ่งหน่วยอะค่ะ หนึ่ง หนึ่งช่องไฟนะคะ เราก็ต้องวาดให้ได้แบบนั้นนะคะ แล้วต้องฐานตรงนี้ก็คือสาม อืม นะคะ เรียบร้อย ต่อไปนะคะ ภาพด้านข้างนะคะ ภาพด้านข้างคือ ภาพที่มองเข้าไปทางด้านขวามือนะคะ ขวามือนะ มองเข้าไปนะ นักเรียนจะเห็นเป็นสองแถบนี้นะคะ อืม อืม สองแถบนี้นะคะ แถบ อ่ะ เราก็มาวาดเลย วาดนะคะ แถบเนี้ย อ่า ถ้าเรานั่นเสร็จมันจะต่อเนื่องกันสองแถบใช่ไหม แล้วมีความยาวกี่ช่องนะคะ นักเรียนนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านบนก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกไหมนะคะ อ่ะ ยาวไปสี่นะคะ อืม เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพด้านบนนะคะ ภาพด้านบนที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีแถบที่หนึ่ง แถบที่สอง นะคะ แล้วก็แถบตรงที่สามเนี่ย ซึ่งเราจะต้องจินตนาการเองนะคะ ว่ามันจะ เอ่อ ต้องยาวเท่ากับเพื่อนเขานะคะ อ่ะ แล้วเราก็อย่าลืมนะว่าเราอะค่ะ จากที่ตัวเราอยู่ตรงเนี้ย เราจะต้องมูฟตัวเองนิดนึงมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มองลงไปนะคะ หนูจะเห็นเป็นแถบสีเขียวอะค่ะ เป็นแนวตั้งนะคะ ทั้งหมดสามแถบ แต่ละแถบนะคะ ยาวสี่ช่อง อืม เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองนะคะ ภาพด้านหน้านะคะ มองเข้าไปทางด้านซ้ายมือนะคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นคืออันนี้กับอันนี้ถูกไหม อ่า เราก็เอามาวาดเลยนะคะ อืม อันนี้ครูจะต้องแบ่งด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบแยกช่องกันใช่ไหม เนี่ยเราก็ต้องมีการขีดแบ่งเส้นตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ภาพด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ หนูจะเห็นเป็นนี่ นี่นะคะ เป็นรูปแบบนี้ อืม แล้วก็ต่อไปนะคะ ภาพด้านบนนะคะ ภาพด้านบนคือมองลงมาด้านบนเนี่ย หนูก็จะเห็นนี่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ อ่ะ เรียงกันเป็นแนวตั้งนะคะ อืม ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะ ข้อที่สามนะคะ มองเข้าไปทางด้านด้านหน้านะคะ ภาพด้านหน้า อ่ะ นี่ซ้ายมือเนาะ หนูก็จะเห็นเป็นรูปเป็นแบบขั้นบันไดแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ภาพด้านข้างนะคะ ด้านข้างมองเข้าไปทางด้านขวามือนี่ มองเข้าไปทางด้านนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะเห็นก็คือเป็นแถบ แถบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ สามแถบนี้นะคะ อ่า เรียงกันแบบแนวนอนกันอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ภาพด้านบนนะ นักเรียนเหมือนเดิมนะคะ ตัวนักเรียนตอนนี้อยู่ตรงกลาง ให้นักเรียนมูฟมาอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็มองลงไป อ่า มองลงไปนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะเห็นก็คือ นะ เป็น แถบนี้ สามแถบ อ่า ทีนี้เรียงกันแบบไหนนะคะ จะเรียงกันเป็นแนวตั้งค่ะ ต่อนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นะ อ่ะ มองภาพด้านหน้าเข้าไปนะคะ นักเรียนก็จะเห็นเป็น นี่ค่ะ ตัว L แบบนี้นะ ตัว L แบบนี้ อ่ะ ลองมาวาดดูนะคะ นักเรียนดูสังเกตนะ ตรงนี้นะคะ มันจะลงมา หนึ่ง สอง สาม สาม ช่องนะคะ ต่อไปภาพด้านข้างนะคะ ภาพด้านข้างก็คือขวามือนะคะ นักเรียนมองเข้าไปจะเห็นแถบล่างนะคะ กับแถบบนอันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพด้านบนนะคะ ภาพด้านบนเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นเป็นสองเส้นตรงนี้เนาะ พื้นผิวด้านบนนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้านะ อ่ะ มองเข้าไปนะคะ ภาพด้านหน้า นะ สิ่งที่เรียนเห็นก็คือแถบนี้ ส่วนแถบด้านหลังเนี่ยค่ะ เรามองไม่เห็นเพราะว่า แถบด้านหน้าเนี่ยมันบังไปแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นแถบเนี้ยไม่เห็นนะ เห็นแค่พื้นผิวนี้นะคะ เราก็ นี่ ต่อไปนะคะ ภาพด้านข้างนะคะ ขวามือนะ นี่หนูจะเห็นเป็นตัวนี้ ต่อไปนะคะ ภาพด้านบนนะคะ ภาพด้านบนที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นเห็นเป็นนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ อ่ะ สามอันนี้นะ แล้วเราก็ เรียงกันแบบไหนนะคะ ก็เรียง เนี่ยเรานึกถึงนะ ถ้าเราอะค่ะ อยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวเอง แล้วมองลงมานะคะ มองลงมาปุ๊บเนี่ย หนูจะเห็นสีเขียวเนี่ยค่ะ เรียงกันสามเม็ดนะคะ แนวตั้งนะ อืม ต่อไปนะคะ ข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกก็อ่ะเหมือนเดิมนะ ภาพด้านหน้านะคะ ด้านหน้าหนูมองเข้าไปค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ ก็จะเห็นสองแถบนี้นะคะ อืม แต่ละแถบนะคะ ก็คือยาวกว้างหนึ่งยาวสองถูกไหม ต่อไปนะคะ ด้านข้าง อ่ะ ด้านข้างเห็นเป็นอันนี้ค่ะ อืม เป็นรูปแบบนี้นะคะ อ่ะ นักเรียนมาดูนะ ด้านบนตรงนี้สองช่องใช่ไหม ค่อยๆไล่มานะคะ ลงมาหนึ่ง อ่ะ ลงมาหนึ่งเสร็จ ไปทางซ้ายหนึ่ง ซ้ายหนึ่ง อ่ะ ซ้ายหนึ่ง ซ้ายหนึ่งเสร็จลงมาสอง ลงมาสองเสร็จขวาอีกหนึ่งใช่ไหม ก็ลงไปหนึ่งนะคะ จากนั้นซ้ายไปสาม ซ้ายไปสามเสร็จขึ้นมาสอง นะคะ สองเสร็จขวาอีกหนึ่งนะคะ อ่ะแล้วก็เชื่อมกัน อืมกันนะ อืม ไม่ตรง อืม โอเค ต่อไปนะคะ top view นะ top view คือภาพด้านบนนะคะ สิ่งที่เราจะเห็นค่ะ คือผืนนี้ นี่ กับตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยไม่เห็นนะเรียน ตรงเนี้ยไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันจะโดนแผ่นตรงเนี้ยบังอยู่นะ มันตรงกันใช่ปะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะเห็นแค่แถบเขียวด้านบนนะคะ แถบเขียวด้านบนกว้างหนึ่งยาวสอง แล้วก็ต่อด้วยแถบเขียวด้านล่างเลยนะคะ แถบเขียวด้านล่าง อืม นะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะ ภาพด้านหน้านะคะ ภาพด้านหน้านะ นักเรียนก็จะเห็นเป็นนะคะ เห็นเป็นอันนี้ ตัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่า และยังมีตัวนี้ด้วยค่ะ นี่ ใช่ไหม นักเรียนก็ต้องจินตนาการนะลูกว่ามันจะต้องเป็นยังไงนะคะ อ่ะ ก็คือลง อุ๊ย ลงมาก่อน อืม นะคะ ต่อไปนะคะ ภาพด้านข้างนะคะ สีชมพู ก็คือจะเห็นแค่ผืนนี้นะคะ ตรงนี้ไม่เห็นนะ เพราะว่าโดนตรงนี้บังอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบจัตุรัสเนาะ ด้านละสาม อืม นะ ต่อไปนะคะ อืม ต่อไปนะคะ ภาพด้านบนนะ สิ่งที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อย่างนี้ เสร็จนะคะ เราจะเห็นพื้นตรงนี้ด้วยนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อ่ะ เรามองเข้าไปนะ อืม แล้วก็ด้านในอีกเนาะ อืม โอเค ต่อไปนะคะ อ่ะ ภาพด้านหน้านะคะ มองเข้าไปนะ ภาพด้านหน้า มองเข้าไปนะคะ จะเห็นเป็นพื้นสีเหลืองแบบนี้ อ่า พื้นสีเหลืองตรงนี้นะคะ และยังไม่พอ ยังจะเห็นพื้นนี้ด้วย ซ้ายมือนะคะ มองเข้าไปนะ อ่ะ ก็จะตรงเนี้ย สี่ช่อง อืม สี่ช่อง แล้วก็ตรงนี้สี่ช่องนะคะ แล้วก็ลงมาสี่นะคะ ฐานตรงนี้ก็สี่ถูกไหม อืม แล้วก็ตรงนี้นะคะ อืม เรียบร้อย ต่อไปนะคะ ด้านข้างนะ ด้านข้างขวามือนะคะ มองเข้าไปหนูจะเห็นเป็นแผ่นนี้ แผ่นนี้ แล้วก็แผ่นนี้แนวตั้งนะคะ มาวาดกันนะ ตรงนี้สี่ช่องนะคะ ลงมาสี่ อ่ะ แล้วก็ เอ่อ อย่างนี้ ตึ้ง ตึ้ง อ่ะ ต่อไปนะคะ ภาพด้านบน อ่ะ ภาพด้านบน อ่ะ เราก็จะเห็นเป็นสีเขียวตรงนี้นะคะ อืม อืม นะคะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ ภาพด้านหน้านะ ภาพด้านหน้าเราก็จะเห็นเป็นผืนนี้ สาม อืม ต่อไปนะคะ ภาพด้านข้างขวามือนะคะ เห็นตรงเนี้ยใช่ไหม อ่ะ เสร็จแล้วก็แถบตรงนี้ค่ะ อืม ครูจะบอกว่าแถบนี้มันไม่เห็น เพราะว่าตรงนี้มันบังอยู่นะคะ อ่ะ เราวาดวาดยังไงนะ อืม อ่ะ แล้วก็ภาพด้านบนนะคะ ภาพด้านบนเห็นเป็นหนึ่ง ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ถูกไหม อ่ะ สาม สี่ อืม อ่ะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายข้อที่สิบนะ ก็คือ อ่ะ ภาพด้านหน้านะคะ อ่ะ ภาพด้านหน้านะ ก็ จะเป็นอันนี้นะ กับอันนี้ด้วยถูกไหม อ่ะ เวลาเรามาวาดนะคะ ก็จะเป็น ฐานเป็นสี่ เดี๋ยวนะ ลงมาสาม อือฮึ แล้วก็ฐานตรงนี้ยาวสี่ช่องนะคะ แล้วก็ขึ้นไปหนึ่ง ตึ้ง ตึ้ง อ่ะ ปิด อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ อืม ต่อไปนะคะ ภาพด้านข้าง ภาพด้านข้างก็จะเห็นแถบนี้ แล้วก็แถบตรงนี้นะคะ ภาพด้านข้าง อ่ะ สี่ อือฮึ แล้วก็ลากตรงๆแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปภาพด้านบนนะคะ สิ่งที่เห็นก็คือแถบนี้นะคะ แถบตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ถูกไหม อ่ะ ก็เริ่มเลยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ แล้วก็ลงมาอีกสี่ อุ้ย เดี๋ยวนะ อืม นะ แล้วก็แถบตรงนี้ อืม อืม นะคะ